ทำไมสายพ่วงแบตเตอรี่ต้องมีสองสีเสมอ แต่ละสีต่อกับขั้วอะไรจึงจะถูกต้อง
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสายพ่วงแบตเตอรี่จะต้องมีทั้งสีแดงและสีดำเสมอ แล้วสีไหนต่อเข้ากับขั้วอะไรถึงจะถูกต้อง หากต่อสลับกันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
อันที่จริงแล้วนะครับ สาเหตุที่สายพ่วงแบตเตอรี่ต้องมีสองสีก็คือสีแดงและสีดำเป็นเพราะว่าจะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถแยกแยะระหว่างขั้วบวกและขั้วลบได้ง่ายนั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ สายสีแดงจะใช้สำหรับขั้วบวก และสายสีดำจะใช้สำหรับขั้วลบเท่านั้น เพื่อป้องกันความสับสนที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ ส่วนสาเหตุนะครับที่สายขั้วบวกจะต้องเป็นสีแดง เนื่องจากสีแดงนะครับเป็นสีที่สื่อถึงความอันตราย เพราะโดยปกติแล้วนะครับ หากจำเป็นต้องถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวรถจำเป็นที่จะต้องดึงขั้วลบออกก่อนเสมอ จากนั้นนะครับค่อยดึงขั้วบวกตาม ซึ่งโดยมากแล้วนะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่จะถูกครอบไว้ด้วยฝาครอบสีแดงอีกชั้นหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยและง่ายต่อการระบุขั้วของแบตเตอรี่นั่นเองครับ สายพ่วงแบตเตอรี่ใช้สลับสีได้หรือไม่ ในทางเทคนิคแล้วนะครับผมสายแบตเตอรี่ทั้งสีแดงและสีดำมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมด ต่างกันเพียงแค่สีเท่านั้น จึงสามารถใช้สลับขั้วกันได้อย่างปลอดภัย เพียงแต่ปลายสายทั้งสองข้างนะครับ จะต้องเสียบเข้ากับขั้วประเภทเดียวกันเท่านั้น ขั้วบวกก็เข้ากับขั้วบวกขั้วลบก็เข้ากับขั้วลบมิฉะนั้นนะครับผมจะเกิดการ spark กันอย่างรุนแรง และทำให้แบตเตอรี่หรือระบบไฟของรถเกิดความเสียหายได้นั่นเองครับ การพ่วงแบตเตอรี่นะครับต้องเสียบขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนกันแน่ ขั้นตอนการพ่วงแบตเตอรี่สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยดังนี้ครับ หนึ่งครับ ดับเครื่องยนต์และปิดสวิตช์เพื่อตัดการทำงานของระบบไฟทั้งหมดก่อน สองครับนำสายพ่วงแบตเตอรี่สีแดงต่อเข้ากับขั้วบวกของรถคันที่แบตเตอรี่หมด จากนั้นนะครับจึงต่อเข้ากับขั้วบวกของรถคันที่แบตเตอรี่ดีนะครับ สามครับนำสายพ่วงแบตเตอรี่สีดำต่อเข้ากับขั้วลบของรถคันที่แบตดี จากนั้นนะครับจึงหนีบสายอีกฝั่งเข้ากับชิ้นส่วนของตัวถังของรถคันที่แบตเตอรี่หมด เพื่อใช้เป็น ground หลีกเลี่ยงการต่อเข้ากับขั้วลบของคันแบตเตอรี่หมดโดยเด็ดขาดนะครับ สี่ครับสตาร์ทเครื่องยนต์รถคันที่แบตเตอรี่ดี แล้วจึงสตาร์ทเครื่องยนต์รถคันที่แบตเตอรี่หมด ห้าครับถอดสายพ่วงแบตเตอรี่โดยย้อนตามขั้นตอนการพ่วงแบตเตอรี่นะครับ โดยเริ่มถอดออกจากขั้วลบแบตเตอรี่หมด ขั้วลบแบตเตอรี่ดี ขั้วบวกลบแบตเตอรี่ดี แล้วก็ขั้วบวกและแบตเตอรี่หมดครับ ทั้งนี้นะครับการซื้อสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ควรพิจารณาปัจจัยอื่นนอกเหนือจากราคาเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยความยาวสายนะครับจะต้องเหมาะสมไม่สั้นจนเกินไป เพราะอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการพ่วงแบตเตอรี่ในสถานการณ์จริง และจะต้องมีการเลือกสายที่มีขนาดใหญ่นะครับ โดยสามารถรองรับกระแสไฟได้ดี ส่วนของความร้อนหนา ปากคีบนะครับมีมาตรฐานจะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานได้ครับ อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ